สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าเอาอาสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หนุ่มอีสานหากินมันกะสิพาพี่พาน้อง มาเก็บปลาละครับบาทนี่ ลุงเพิ่นได้มาสูบปลาไว้ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นครับเดี๋ยวนี้ก็ น้ำก็บกลงแล้วครับก็ได้เก็บแล้วล่ะครับส่วนหนึ่งญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้เก็บแล้วครับส่วนหนึ่งเพิ่นไปเอื้อนมาค่ำๆมังหันนี่ครับพี่น้องเพิ่นสูบอยู่ผู้เดียวเพิ่นละว่ามาเก็บปลาซอยแหน่เหลียวเบิ่งปลาแล้วก็เป็นทรงหลายอยู่ครับเพิ่นไปเอื้อนมาวังหันนี่ก็เลยพากันแตกออกมาครับทั้งลูกทั้งหลานทั้งญาติพี่น้องเลยครับพี่น้องเอาไปรับชมนำกันครับว่าที่หลายพอได้ไปอยู่ไปกินบ้านนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องพื้นที่เป้าหมายทำเลมองนะครับเนาะ พี่น้องก็อาจที่จำได้ดีครับคือเป็นคุ้นๆหมายมองนี่เนาะว่าท่านก็คุ้นอยู่ครับหมายที่ผมมาใส่เบ็ดล่ะครับพี่น้อง <laughs> ที่มองมาใส่เบ็ดมองนี่เป็นมองเอิดเติดเลยครับตะกี้นี่มองนี่นี่แดนนี่ไปนี่เอิดเติดเลยครับบ่มีน้ำ ไว้บ่มีเขามีแต่น้ำครับบาดนี้เพิ่นสูบออกครับบาดนี้เพิ่นสูบเพิ่นที่ว่าที่เฮ็ดนาปังนะครับพุ่นครับทางส่วนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะครับ นี่ครับแป้นเอิดเติดไปเบิดนี่ครับผมมาใส่เบ็ดนี่ที่แรกๆก็ถือกอยู่ตัวมาก็บ่ถือกครับบาดนี่ <laughs> นี่ครับ โอ้หลานสาวกับน้าเพิ่นนี่ครับมาเก็บไว้แล้วครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมก็สิลงไปเก็บนำเพิ่นล่ะครับบาดนี่เพิ่นว่าปลาหลายอยู่ครับ
ปลาค่อยง่ายง่ายซ้ำแขนเลย
ฮะ
มิ้นจับได้ปลาค่อยง่ายซ้ำแขน
โอ้คือเก่งแท้
จับเองผู้เดียวพ่อ
โอ้
มันอยู่ในน้ำแล่นตามกัน
หลานสาวครับพี่น้อง มันมักคักเด้คันว่าจังสิ มักคัก นี่ครับผม กระหอมที่ขวดที่แห้งแล้วล่ะครับนี่ครับปลาส่วนหนึ่งที่เก็บได้ โอ้ ปลาควาวะครับอยู่นี่นี่พี่น้องโอ้หลายอยู่เด้ครับหลายอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่นี่
มาหน้าปลาค่อยง่ายอ่ะมิ้นจับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจังสิไปเอาออกให้เบิ่งครับอยู่ถุงแยงครับผม นี่หมู่หนึ่งครับ เป็นปลาน้อยครับ โอ้ค่ำเลยเด้ครับที่เก็บที่ได้เก็บทันบ่บุครับนี่คุณแสงตะเวน
ไปแล้ว
อืม
เอาไปต้มบ่
ค่ำแล้วครับค่ำแล้ว
กุ้งไว้
มักคักครับหลานสาวผู้นี้ก็ได้กันว่า <laughs> เก็บปลานี่ลุยอย่างเดียว <laughs> เก่งคัก
หัวแม่บัวกันนี่เต็มเลย
นี่ครับผมก็เป็นแผนกคุ้มเครื่องครับเดี๋ยวนี้ก็เลยบ่ทันเก็บน้ำมูเพิ่น โอ้นครับเพิ่นเป่งมาแต่พุ่นล่ะครับน้ำอยู่ให้พุ่นเป่งมา เองนะมาโอ้คำแล้วครับคำแล้ว เดี๋ยวนี้ กะที่บ่ลงห้วยเบิดแล้วบ่ปลามาลุยจักสิลุงเม่น มีปลาควาอยู่บ่ใส่จับปลาควาโชว์กันนะโอ้ปลาหลายคักเด้ครับพี่น้อง
ปลาคอ ปลาคอมินเก็บไปเบิดแล้ว
ที่ผมย่างอยู่นี่ก็วืนวันวืนวันอยู่น้ำขาผมอยู่ครับ
ปลา ปลาคอมินเก็บไปเบิดแล้วสอง
อันนี้มันหยังนี่กุ้งน้อยท่านบ่ครับพี่น้องหรือจังไดกุ้งน้อยเด้ครับนี่พี่พี่กุ้ง
แต่กุ้ง ง่ายก็ได้
กุ้งครับกุ้งโอ้กุ้งหลายครับครับพี่น้องกุ้งหลายกุ้งหลาย
รอซื้อในอีกฝั่งหนึ่ง มันบาปเลยรอซื้อแม่
เฮ็ดจังได อืม คักคักคัก
น่ะมินไปเอาปลาคอมาจากพุ่น
คนครับมันก็พักกันช่วยกันเก็บ
มองนี้บ่ได้มาเลยอันนั้นตอน
โอ้พี่ปลาปลาบ่น้อยครับปลาบ่น้อยพอได้ไปอยู่ไปกินอยู่ครับพี่น้องกันจังสิ พ่น <laughs> พากันเก็บ นี่ครับเพิ่นก็เป่งน้ำออกมาจังซี่แหละครับบ่น้อยเด้ครับน้ำอยู่นี่เพิ่นเป่งมา เพิ่นมาสูบตั้งแต่เช้าพุ่นครับ นี่พุ่นล่ะครับพี่น้องเบิ่งเลยหม่องทางน้ำ มาใส่เบ็ดจังไดก็บ่กินหม่องนี้ เพิ่นเป็นเดือนเป็นหยังนะครับเว้าเพื่อนปลานั่นบ่น้อย ปลานี่
เฮ้ยถ้าเป็นคอสิเก็บอยู่เด้แต่ถ้าเป็นปลาพวก
ค่อยๆสูบขึ้นเทิงพุ่นครับ
เออลุงสิบอกว่าเห็นปลาไหลพร้อมโตซ้ำนี่
สูบขึ้น มีปลาไหลพร้อมบ่
อยู่ในหันบวกหันจำได้อยู่
เอาได้บ่ล่ะบัด
บ่ได้
อ๋อ
มันมุดปลาไหลไม่เก็บ
นี่ครับพี่น้อง คักคักคัก บ่ได้ไปอยู่ไปกินอยู่ ถ้าให้น้ำขวดออกเบิ่นเบิดเท่าก่อนครับพี่น้อง จังมาเบิ่งมาชมกันครับว่าปลาสิหลายสิน้อยปานใด ย่านในใต้ไฟเก็บน้ำอยู่ครับนี่เดี๋ยวนี้ก็ที่เป็นเวลาประมาณ ที่หกโมงแล้วเด้ครับ ที่หกโมงแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ เวลา ค่ำแล้วครับค่ำแล้ว ปลามันอยู่น้ำขอบนี่นะครับปลามันบ่ทันลง หมู่อันข้างอยู่นี่
ตาตัว ขึ้นมาตา
หลายอยู่บ่ โอ้มันได้เป็นถุงเหรอครับ
ตั้งดีมัน ปลาอะไรอ่ะ
นี่ครับเป็นปลาเลยนี่คาดว่านั่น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 ไปซ้ำไปซ้ำไปใช่หรอ ไปใช่หรอพุ่นลงเหรอครับ ลงแล้วลงแล้ว อยู่น้ำจังซี่บ่ เป็นที่มาลี่อยู่น้ำใบตองนี่บ่ครับ ที่อยู่น้ำใบไผ่ใบไม้นี่
ปลาไหลเหรอปลาไหลเหรอ
ใส่ละปลาไหล ปลาไหลมีเกล็ดอยู่บ่ละเมียน
คุ้มบุญเลย ลูกของบุญจ้ามินจำได้อยู่ มันละมุดตอนแรกมันสิเศร้ามัน
นี่แหละครับพี่น้องเอา เดี๋ยวผมก็สิ ไปเก็บคือกันละครับบ้านนี้เดี๋ยวทาให้น้ำมองหัน บกเบิดเท่ากันจังสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกครับผม สิมีต้นมีโตได้หลายบ่โอ้พุ่นหลายแล้วครับ น่าเพิ่นว่า <laughs> โอ้มีกองเชียร์พร้อมเนี่ยครับพี่น้องพ่อ กองเชียร์รุ่นเยาวชนครับ <laughs> กองเชียร์รุ่นเยาวชน โอ้พี่ครับพี่ครับความสิบกลงแล้วล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องก็สิพอได้อยู่ได้กินแล้วครับผมพอได้ปนอยู่ดอกคิดว่าปั่นกันไปอยู่ไปกินครับพี่น้อง อ่า ก็สิไข่อยู่เพิ่นก็สิสูบเอาจนแห้งพุ่นละครับนี่ มองนี่ เพิ่นเป่งมาแต่พุ่นละครับ เป่งมาเป่งมา นี่ครับ โอ้ปลาอยู่พี่หลายเลยครับพี่น้อง ปลาปลาปลา
เนี่ยมีจับปลาคอได้สองตั้งนี่สองตัว
โอ้เก็บปลาได้สักพักหนึ่งละคำแห้งเลยเด้ครับพี่น้องคำแห้งแล้วบรรยากาศ มืดเลยครับเลี้ยวบ่เห็นละครับบัด
เออ
นี่ครับผมเลี้ยวบ่เห็นละนี่หนทางนี่ก็เลี้ยวบ่เห็นครับ
ไปยืนหันมือนี่ครับ
เดี๋ยวลงไปพุ่นนี่ก็คือสิยุติซะก่อนละครับเก็บบ่ทันเบิดเด้ครับปลา
พาเข้าไปผู้พามา พาเข้าไป
โอ้ยผมก็บ่ได้เอาไฟหม้อแบตมานำ ก็บ่คิดว่ามันสิ ทำปานนี้ครับ
ถ่ายใส่บรรยากาศ
<laughs> ยังบ่ทันบกอยู่ครับน้ำมองหันโดดบ่ขึ้นครับ
อยากเบิ่งรูป
ใส่มีอันเอามาแง้งเบิ่งปลากันนะ
เอาอีก
นี่ปลาครับปลาเก็บได้ส่วนหนึ่งครับ
นี่นี่อันนี้ก็มี
หมู่หนึ่งเพิ่นก็เอาเมื่อเข้าในบ้านล่ะครับ โอ้ปลา คอ
ปลาคอใหญ่มาหดแล้ว
น้อยปลาคอใหญ่ปลาเข็ง
ปลาคอใหญ่มาหดแล้ว
นี่หมู่หนึ่งครับอืมปลาคอใหญ่อยู่ในแงง
นี่ ผลงานมิน
หมู่หนึ่งก็เอาเข้าในบ้านแล้วใส่
ไอมิน ตัวใหญ่ๆ
เมียนบ่จับนี่โอ้
อือเมียน
ตายแล้วปานนี้เลย
เมียน
เดี๋ยวจังบ่ไปเทออกให้เพิ่นเบิ่งอยู่เฮียน
น้องน้อง น้องน้องถามเนี่ยไอมินไอมินคือจับได้ตรงเพลงเข้าแห่คือจับได้ตรงเพลง
อือคักคักคักครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่คันแม่นว่าก็แม่นว่าสูบเอาปลาควานล่ะครับหั่น คำเมื่อนเบิดล่ะครับ สิได้เข้าเมื่อบ้านเลยครับบัดนี่ มื้ออื่นก็สิจังว่าไม่หรือไดบ่ครับมื้ออื่นจังสิมาเล็บไม่ครับ
กะย้อน กะย้อนจะบ่มานำเป็น
<laughs>
เฮ้ยข่อยข้าอันอันล่าง บ่นี่แม่
มื้ออื่นจังสิได้มาเล็บไม่ครับ
มันบ่บอกข่อยเลย เอาบอกจะได้มันหอยออกมา
เอากะมาน้ำกันนี่กะมาน้ำกัน
มาลุ้นข่อยเด้ บ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้ว่าหาหลานเจ้าว่าข่อย
คำแห้งล่ะครับบาทนี่ก็สิได้เข้าเมื่อบ้านเมื่อซองกันล่ะครับ บาทนี่พี่น้อง <laughs> พอแล้วล่ะครับ สรุปแล้วว่าพอแล้ว เดี๋ยวจังไปอั่นเบิ่งอยู่ในเฮียนในซองบุนล่ะครับมองกัน เป็นสีกันอิหยังก็สีแจ้งแจ้งเนี่ยนะครับอยู่นี่เป็นที่มืดๆโพดเดี๋ยวไป เบิ่งอยู่ในเฮียนในศาลบุนครับผม นี่ครับส่วนหนึ่งครับพี่น้องเอาขึ้นมาไว้แล้วครับโอ้ก็ไข่อยู่ได้ครับไข่อยู่ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม นี่ครับนี่ครับ นี่ตะตัวงามๆมกๆเลยครับพี่น้อง คักคักคักอยู่
ขอดูหน่อย
อยู่นี่ก็สิว่าง สามสี่โลอยู่ครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหมู่หนึ่งครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกหมู่หนึ่งครับพี่น้องหอมล่างครับหอมล่าง
พี่มาเบิ่งตัวใหญ่ของมัน
ใส่
พี่
โอ้คักอยู่เลยครับพี่น้องคน
ใหญ่อีหลีของมันพี่พี่
ขอใหญ่ครับบักขอใหญ่
แรง
อืมตัวนี้ครับตัวนี้เป็นพระเอก ตัวนี้เป็นพระเอกเลยครับผม
กะย้อนมันห้องงูอยู่มันก็จับได้
โอ้ น้องมิ้นมาจับได้
อืมนี่ล่ะ แต่ที่แรกนี่ตอน
หลานสาวผู้นั้นล่ะครับจับได้พี่น้องโอ้เพิ่นก็เก่งเหรอครับ เพิ่นบอกว่าเก่งก็ลุงเพิ่นพร้อมพุ่นแล้ว <laughs> นี่ครับเป็น ความเรียกครับ โอ้มีแต่ตัวงามๆครับ ปลาคอ
เออเนี่ย
ปลาเข็งนี่เขาเฮ็ดอิหยัง ปลาแดกบ่
รู้สิทางให้คือคือตะปนตรง
ขังไว้ถ้าป่น จะเฮ็ดปลาแดกไปจังซั่นแหละครับหรือขัวตากแดดเดียวเนาะพี่น้อง
พอพอแม่
ผู้ใดมีมีเมนูเด็ดก็แนะนำนะครับปลาเข็งนี่เฮ็ดจังได หืม ก็สิปานนี้แหละครับพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องพอได้ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ครับใครอยู่ อืมก็พอบ่ได้ไปซื้อเพิ่นนั่นแหละครับ ซื้อแต่น้ำมันสูบซื้อๆก็เบิด พอร้อยบ่ สิวางร้อยนี่แหละครับ อืมมันสวนป่าตัวนี้ครับปลาควา คัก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 อันนี้คือเอามาวังหันนี่ครับอันที่ผมได้ให้เบิ่งที่แรกนั่นเพิ่นเอาขึ้นมากวนแล้วครับเจ้าของให้เจ้าของนาเพิ่น เพิ่นเก็บมากวนหน้านั่นแล้วครับเพิ่นเลยมาบอกออกไปเก็บเอาว่าซั่น ก็สิได้ปันกันไปอยู่ไปกินละครับ ก็ถือว่าใครแน่อยู่เนาะครับเนาะพี่น้องถือว่าใครแน่อยู่ครับผมก็พอได้อยู่ได้กินพอได้ปันกันไปกินละครับผมอืม มีหยังกับปันกันไปอยู่ไปกินเอื้อนกันมากินนี่แหละครับพี่น้อง เป็นช่วงเขาไม่ปลามันเนาะครับเนาะปลาก็สิแซ่บคักโคตรละครับนี่คันจังสิเอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยไอ้น้องนุ่งลงปลาเอาอาสุผู้สุคนคือเก่าละครับพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินมันเนาะครับเนาะสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม